พยายามจะทำเกมรุกให้เพื่อนตลอดเวลา ทุ่มเข้ามาครับลูกนี้ คาฮามไปกระแทกจักริดนะครับ ก็เสียฟาวล์ครับ กองหน้าชาวแคเมรูน เนี่ยครับเบียดกระแทกก็ใหญ่กว่าเยอะ <laughs> หนาเลยหนากว่าเยอะเลย <laughs> ชนาดล วางขึ้นมาทางขวาครับ สิทธิโชคจ่ายมาลูกนี้ไม่ถึง จับไม่ดีครับออกข้างไปยังเป็นลูกทุ่มของเชียงราย TSC สิทธิโชค ทุ่มเข้าไปครับ เปิดยัดเข้าไปลูกนี้มายังพลิกไม่ได้ครับอภิภูตุ้ยดง อรุชาโพดง เล่นใกล้ๆภัทรพลยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแล้วก็โด่งข้ามคานออกหลังไป เนี่ยครับเห็นช่องก็เลยลองส่องไกลดู บอลยังไปไม่ค่อยถึง กองหน้าตัวความหวังของทีมในวันนี้นะครับอย่างอภิภูตุ้ยดงนะครับ มาทางซ้ายครับ ลื่น เสียจังหวะนิ่มครับยังลุกได้อยู่ อภิภูเอาแล้วครับไหลมาลูกนี้มา ไม่ได้ เอาแล้วครับเก็บบอลได้ อาเมดอาศัยความใหญ่ อาเมดยังหลบมานะมีตัวมาซ้อนเอาไว้ยังไถมาได้ครับอาเมด โอ้โหอรุชาบดง ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมมาทางขวา เอาแล้วครับประสิทธิ์คืนกลับไป ยังเปิดไม่ได้ กลับมาที่กัปตันทีม ถอยมาใหม่ พิษณุ ประสิทธิ์ สองจอมเก่ากับเล่นกันใกล้ๆ ประสิทธิ์แสนคำลือ พิษณุงามสงวน เสียบอลจนได้ครับมาเล่นกันสองคน โดนบีบด้วยเลยครับจ่ายยากสาดทิ้งออกมาก่อน โอ้โห ขึ้นมาชุดนี้ไม่ได้จบด้วยการยิงนะครับสำหรับเจ้าบ้าน